สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ คุณครูจะพาไปเรียนรู้ในเรื่องของทางกายครับ สมรรถภาพทางกายนะครับ มีวิธีทดสอบนะครับ อย่างไรและมีอะไรบ้าง ถึงเรียกว่าสมรรถภาพทางกาย เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ สมรรถภาพทางกายนะครับ เพื่อสุขภาพของเราก็คือ คุณครูจะแบ่งนะครับออกเป็น 1. องค์ประกอบของร่างกายครับ 2. ความทนทานหรือความอดทนของร่างกายของกล้ามเนื้อ 3. ความทนทานของระบบไหลเวียนโลหิต 4. ความแข็งแกร่งนะครับ หรือแข็งแรงของกล้ามเนื้อเรา และ 5 ครับความอ่อนตัว อันนี้คือวิธีนะครับทดสอบสมรรถภาพว่าในลักษณะ 1 2 3 4 5 เรามีองค์ประกอบของร่างกายที่พร้อมหรือไม่ ถ้าหากไม่พร้อม เราควรมีวิธีนะครับในการแก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต่างๆที่เราไม่พร้อมนะครับ เพื่อที่ทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์นะครับ และแข็งแรง อย่างเช่นนักเรียน องค์ประกอบของร่างกายครับ คนส่วนใหญ่เลยนะครับ ปริมาณไขมันในร่างกายครับ วัดโดยการใช้ดัชนีมวลกายครับ ถ้าปริมาณไขมันต่ำแสดงว่าสมรรถภาพทางกายดีไหมครับ ดี แต่ถ้านะครับ มวลนะครับ ปริมาณไขมันสูงเกินไป หรือเรียกง่ายว่าโรคอ้วนครับ ทำให้ สมรรถภาพร่างกายเราก็จะ น้อยกว่าคนที่มีปริมาณไขมันต่ำ อย่างเช่นครับนักเรียนค่า BMI ก็คือนะครับดัชนีมวลกายในเรื่องของการวัด เราจะเอาน้ำหนักของเรานะครับ ทั้งหมดนะครับ มาหารกับส่วนสูงนะครับมาหารกับส่วนสูงแล้วก็จะได้ค่านะครับ ค่า BMI ซึ่งค่า BMI นี้ต้องนะครับควรน้อยกว่า 25 กิโลกรัม นะครับ ต่อ เมตรก็คือความสูงยกกำลังสองนั่นเอง นะครับ นักเรียนครับ อันนี้คือองค์ประกอบของร่างกายของเราเดี๋ยวสูตรนี้คุณครูจะพาคำนวณนะครับ ในวันที่เราเปิดเทอมนะครับ เพื่อที่จะทำให้พวกเราเข้าใจยิ่งขึ้น เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างนะครับที่ ละเอียดกว่านี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะมา อธิบายในเรื่องของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพมีวิธีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ ความทนทานหรือความอดทนของกล้ามเนื้อครับ ก็จะมีวิธีทดสอบอยู่หลากหลายประเภท นะครับทำไมครับถึงทดสอบ เพราะความสามารถในการอดทนต่อการปฏิบัติกิจกรรมหนักๆของเรา มันจะต้องใช้กล้ามเนื้อครับเป็นส่วนใหญ่ และใช้กล้ามเนื้อนะครับในระยะเวลานานๆดังเช่นครับการดันพื้นการลุกนั่ง บางคนครับคุณครูกำหนดให้30วินาทีทำไมถึงดันพื้นได้มากหรือได้น้อยกว่านะครับกว่าเพื่อนของเราการลุกนั่งก็เช่นเดียวกันครับบางคนได้เยอะบางคนได้น้อย เพราะอะไรครับเพราะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเราเหมือนกับที่คุณครูพูดว่าถ้ามวลไขมันต่ำประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของสมรรถภาพทางกายของเราก็จะดีกว่าคนที่มีไขมันสูงนั่นเองครับ ต่อมาครับความทนทานของระบบไหลเวียนโลหิตอย่างเช่นการวิ่งนะครับก็คือความสามารถในการอดทนต่อการปฏิบัติกิจกรรมหนักๆเช่นเดียวกัน นะครับการวิ่งการว่ายน้ำการเตะฟุตบอลนะครับเพราะกิจกรรมเหล่านี้ครับจะไปกระตุ้นในเรื่องของระบบนะครับหายใจ และก็ระบบไหลเวียนโลหิต นักเรียนครับวิ่งนานๆเหนื่อยไหมครับเหนื่อยแต่ถ้าเราวิ่งทุกวันทุกวันทุกวัน เป็นไงครับทีนี้มันก็จะเป็นปกติระบบนะครับไหลเวียนโลหิตนะครับหรือการกระตุ้นของหัวใจของเรามันก็จะเป็นปกติครับ อาจจะไม่เหนื่อยจนมากเกินไปเหมือนกับวิ่งแรกๆอันนี้คือความทนทานนะครับของระบบไหลเวียนโลหิตมาครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งมนุษย์คนเรานะครับมีความแข็งแรงในเรื่องของกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันออกไปเพราะความสามารถในการใช้แรงนะครับหรือทำกิจกรรมครั้งครั้งเดียวเนี่ยเหมือนกับการยกน้ำหนักครับ นักเรียนสังเกตไหมว่าการยกน้ำหนักนะครับมันจะใช้แรงแค่ครั้งเดียวคืออึ๊บนะครับก็ขึ้นเลย ถ้าเราไม่มีแรง ในขณะนั้นก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเรานะครับไม่พอแสดงว่าศักยภาพของเราก็อาจจะยังไม่พัฒนาได้เต็มที่ฉะนั้นแล้วครับเราต้องมีความคิดนะครับหรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการออกกำลังกายของเราเพื่อที่จะทำให้ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงที่ perfect เหมือนกับนักยกน้ำหนักนะครับนักยกน้ำหนักทีมชาติไทยหญิงและชายไหมได้เหรียญทองโอลิมปิกด้วยนะครับ ต่อมาครับ ความอ่อนตัวครับนักเรียน ความอ่อนตัวก็คือความสามารถในการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวยังไงเคลื่อนไหวสูงสุดในเรื่องของข้อต่อหรือการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ บางคนครับเหมือนกับปีการศึกษาที่แล้วที่คุณครูสอนนะครับม้วนหน้าม้วนหลังเห็นไหมสะพานโค้งทุกคนก็จะทำได้ที่แตกต่างกันออกไปเขาเรียกว่าความอ่อนตัวอันนี้คือสมรรถภาพทางกายนะครับของพวกเรานะครับนักเรียน โอเคครับอันนี้คุณครูก็มีใบงานนะครับให้นักเรียนได้ทำคุณครูจะให้นักเรียนสรุปนะครับ สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับมาในรูปแบบผังความคิดพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับเหมือนกับที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้เลย นะครับโอเคครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ